Het voor jullie?
Mm.
Oké.
Ik had net aan de jongen gevraagd van nog twee maal tot champagne te brengen.
Ja, ik heb het doorgegeven. Die komt als jullie klaar zijn met eten, komt hij door.
Oh, sorry. Oké, heel belangrijk.
เพิ่นก็สิถามมาถามว่าแซ่บบ่เป็นจั่งใดเพิ่นสิถามร้านนี้จะดีค่ะสิบห้าปีเพิ่นสิมาถามว่าอร่อยไหมเป็นไงมั่งพวกเธอต้องการอะไรไหมจ้ะมันสม่ำเสมอค่ะเจ้าของร้านก็ดีจ้ะชอบถามครอบครัวเธอเป็นจั่งใดค่ะยังเบาเนาะค่ะเนาะรวมแบบยาวๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องมาแล้วค่ะพี่น้องกับข้าวสาวรันมาเด้อค่ะกินกับสาวรันหอนๆห่วยๆค่ะร้านเก่าค่ะของทุกเสาร์นะคะร้านเก่าค่ะเสียงเบานี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะมาค่ะมา
De aardbei, aardbei framboos smoothie.
Van mijn mango Ja, dankjewel. บกม่วงปัน
Smaakt het allemaal voor jullie?
Ja, dank u wel.
Oké.
แล้วก็จะถามนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็สิย่างมาถามมาแซ่บบ่แซ่บบ่สิล่ะค่ะสาวลั่นสิบห้าปีแล้วสิบห้าปีแล้วอยู่นี่อยู่ร้านนี่เพิ่นก็สิถามเธอพวกเธอแซ่บบ่ไปเลยไปเลยเป็นจังไดค่ะ เล่นกล้อง เอาละเด้อค่ะพี่น้องสาวอรัญขอตัวกินข้าวกันเด้อค่ะ จังใดก็ฝากติดตามอยู่เด้อค่ะเมื่ออาจสิห่างหายแหน่เด้อค่ะช่วงนี้ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ อาจจะลงคลิปแหน่บ่ลงคลิปแหน่เพราะว่ามันแค่กับ งานเนาะค่ะเนาะเป็นนำงานนำ เอาละค่ะ